การวีดีโอคอลทำลูกค้าฉันอะพลาดเงินล้าน ลูกค้าฉันอะทักมาว่าอยากจะเอาบ้านอะมาทำจำนอง เพื่อเอาเงินอะไปหมุนในธุรกิจ คือลูกค้าฉันกับสามีเขาอะทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบขายอุปกรณ์สำนักงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแก ซึ่งเขาอะก็อยากได้วงเงิน 2 ล้านบาท เขาก็ส่งข้อมูลบ้านอะไรมาให้ฉันเช็คทำเลเช็คราคาหมดแล้วล่ะ คือทุกอย่างอนุมัติหมดเลยเว้ยแก ซึ่งปกติอะการจำนองอะนะ คือกรรมสิทธิ์มันไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เหมือนขายฝากนะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยคู่สมรสอะก็ควรจะต้องรับทราบว่าสามีหรือภรรยาตัวเองอะเอาบ้านมาทำจำนอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะต้องมีหนังสือยินยอมคู่สมรสแล้วเนี่ยจริงๆอะควรจะต้องวีดีโอคอลไปให้สามีหรือภรรยาด้วยว่าแบบยินยอมใช่ไหมว่าจะเอาบ้านอะมาทำจำนองในวงเงินเท่านี้บาทนะอะไรแบบเนี้ยซึ่งฉันก็คุยกับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะว่าเดี๋ยววันที่สำนักงานที่ดินเนี่ยจะขอทำวีดีโอคอลนะเขาก็โอเคตกลงไม่ได้มีอะไรใช่ไหมแก แล้วก็พอถึงวันทำธุรกรรมจำนองที่สำนักงานที่ดินเนี่ยฉันก็เตรียมเอกสารแล้วก็พาลูกค้าเข้าช่องไปเจอเจ้าหน้าที่ ปรากฏว่าลูกค้าก็เตรียมเอกสารมาเรียบร้อยเลยนะ มีหนังสือยินยอมจากสามีด้วยนะ ยินยอมแบบให้ทำธุรกรรมจำนอง พอถึงเวลาที่จะต้องวีดีโอคอลเว้ยพี่เขาบอกว่าสามีเขาติดงานไม่สะดวกวีดีโอคอลลูกค้าฉันก็แย้งขึ้นมาว่านี่ไงมีหนังสือยินยอมคู่สมรสมาแล้ว สามีเซ็นมาแล้วไงว่ายินยอมให้เอาบ้านมาจำนอง แต่เอาจริงๆอะแกคือแบบไอ้ลายเซ็นเนี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นลายเซ็นของสามีเขาจริงหรือเปล่า หรือว่าใครเซ็นมา ถ้าสมมติยินยอมจริงๆทำไมไม่ให้วีดีโอคอลล่ะ คือดีลวันนั้นน่ะก็เลยล่มเลยแก เพราะว่านายทุนฉันน่ะก็ไม่ยอมเหมือนกัน คือเขาก็กลัวว่าถ้าวันหนึ่งสามีมาร้องว่าเนี่ยไม่ได้เคยยินยอมไม่ได้เคยรับทราบว่าเอาบ้านมาทำจำนอง ธุรกรรมมันก็กลายเป็นโมฆียะไงแก